ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ จักรวาลมีบางอย่างอยากสื่อสารกับคุณหรือไม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณโปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังภาคเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ค่ะ หากคุณทำสำเร็จนะคะ มันจะเป็นผลตอบแทนที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของคุณค่ะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้คือคุณจะพบเจอกับเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหนาสำหรับคุณนะคะ แต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อค่ะ คุณมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อเพื่อหาทางออกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นค่ะ คุณรู้ว่าหากคุณผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับความสวยงามในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะพบเจอทางออก คุณจะพบเจอกับดอกไม้ที่มันเบ่งบานอยู่บนทะเลทราย คุณไม่เคยย่อท้อกับทุกสิ่งนะคะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้คือคุณกำลังจะได้พบผลตอบแทนที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้ใจของคุณนะคะ บางครั้งมันก็ยังมีความวิตกกังวลใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ยังกลัวว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นอยู่มันจะทำสำเร็จได้หรือไม่นะคะ แต่ว่าตัวคุณนะคะจะสามารถเอาชนะกับความกลัวตรงนี้ไปได้นะคะ คุณจะกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองค่ะ คุณจะกลับมามีความมุ่งมั่นในใจอีกครั้งหนึ่ง จะมีความชัดเจนกับทุกสิ่งนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ คุณสามารถที่จะลุกขึ้น หากคุณล้มแล้วนะคะ คุณก็จะพยายามลุกขึ้นต่อสู้ต่อไปค่ะ เพราะคุณรู้ว่าในอนาคตนะคะ มันจะดีกับคุณแน่นอน ความสำเร็จมันกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ จักรวาลท่านกำลังจะบอกกับคุณว่า คุณจะพบเจอกับความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าณตอนนี้จะมีใครบางคนค่ะ ที่จะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะคุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ support คุณอยู่เสมอนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณนะคะ พบเจอกับความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง พบเจอกับความสำเร็จที่คุณตามหาได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำที่สุดก็คือ ตัดความลังเลใจออกให้หมดค่ะ แล้วก็กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จแน่นอนคุณจะพบเจอทางออกในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสามารถมองเห็นในสิ่งที่คุณกำลังเลือกตัดสินใจนะคะ อย่าได้ลังเลใจอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณ ทำหากสิ่งไหนที่มันมีความสุขกับตัวคุณนะคะแล้วคุณสบายใจที่คุณจะทำนะคะเดินหน้าต่อค่ะเพราะว่าสิ่งนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีคุณค่าสำหรับคนอื่นแต่นี่คือคุณค่าที่อยู่ในใจของคุณความสุขที่มันอยู่กับคุณนะคะมันจะทำให้ตัวของคุณมีพลังงานที่ดีแล้วตัวของคุณก็จะประสบความสำเร็จและมีความพึงพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดีขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ